ครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลละห์ วะบีนัสตะอีน วะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลละห์ ก็ นี่คือบ้านของเด็กชายซัมซุดตีเยาะ ตั้งอยู่ที่ หมู่หนึ่งหมู่ห้า ตำบลเกาะจังอำเภอมายอจังหวัดปัตตานีครับ ตอนนี้ก็เป็นซัมซุดนี่มีพี่น้องทั้งหมด3คนซึ่งปัจจุบันก็ อาศัยกับยายครับเป็นบ้านที่ ทรุดโทรมมากเป็น เก่ามากเป็นก็ เพื่อเป็นอันนั้นเรามา ดูข้างในกันว่ามันเป็นยังไงครับเชิญครับ
Makan dia nak sikit. Tak cukup ni nak ngaji ni.
Mak saya tengok kok ya rasa sejuk mata dak kok Samsul.
Hai, rasa sejuk tengok dia.
Sejuk mata dah. Tak ada makan pun tak apa dah ke.
<laughs> Oh.
Asal cucu ju dah.
Dulu.
ก็ อัลฮัมดุลิลละห์ก็มาอยู่บ้านของเมาะชื่ออะไรแล้วเมาะnama apa dah?
Iya.
Liyoh dah, Mak Liyoh, บ้านเมาะลียอ ก็อยู่บ้านเกาะจังตำบลอำเภอมายอจังหวัดปัตตานีก็เป็น พอเมาะนี่ก็เขาอาศัยอยู่บ้านนี้แหละเป็นธรรมชาติดี ไม่ต้องใช้แอร์ไม่ต้องใช้พัดลมนะ ก็อัลฮัมดุลิลละห์เป็นความเลิกอย่างหนึ่งก็เมาะนี้ไม่มีหนี้เลย ถึงแม้ครอบครัวค่อนข้างจะยากจนแต่ไม่มีหนี้อัลฮัมดุลิลละห์ ก็ตอนนี้ก็เมาะ เลี้ยงหลานสองคน ที่จริงแล้ว
Mak buat kerja nak makan habis tak ada hutang nak ramai mak kagak ni mak tak boleh buat kerja buat bila tak boleh dah.
ก็ไม่กล้าที่จะ ขอยืมหนี้ยืมเงินมาเพราะกลัวว่าไม่ทันจ่าย อ๋อก็เป็นความเลิกอย่างหนึ่ง ก็ตอนนี้ก็เมาะก็อยู่กับ สองชีวิตหลาน อีกคนหนึ่งก็อยู่มาเลไปกรีดยางก็เมาะมีสวนยาง
Tiga rai.
3 ไร่3 ไร่ก็มากกว่า2 ไร่ครึ่ง ก็วันหนึ่งก็ได้เงินกรีดยางประมาณ40 บาทต่อวัน ก็ ก็สามารถเลี้ยงหลานไปเรียนหนังสือได้ก็อัลฮัมดุลิลละห์ ซัมซุดนี่ก็อนาคตจะเรียนที่ไหนนี่
Malay.
อะ
Malay.
ไปมาเล เรียนมาเลอ๋อ
Oh, yalah kalau pok ya tak mati dia nak ngaji Malay. Dia beranak Malay.
อ๋อนั่นน่ะ เกิดที่มาเล อ๋อ
Dia nak klik tak ada duduk motor.
Mek ya duk mota male mana?
Nak klik tak ada. Nak klik esok dah ini lah.
ก็ อินชาอัลลอฮ์ก็อินชาอัลลอฮ์ก็ให้อัลลอฮ์ ประสบความสำเร็จกับซำซุรด้วยนะ เมาะ วันนี้ทางมูลนิธิศรัทธาชน เพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้าวันนี้ก็มาเยี่ยมเมาะนะ เมาะเข้าใจไหมที่มาพูดภาษาไทยนี่
Reti sikit-sikit.
ก็มามอบของ เล็กๆน้อยๆครับไม่กับเมาะวันนี้มีข้าวสาร3ถุงแล้วก็มี อาหารแห้ง แล้วก็มีธนาคาร ของเราอีก
นี่
พัน
เดี๋ยวมีสกัด
มีซะกาตด้วยที่จริง Lepas tu Mok เจีย
ขอบคุณค่ะ
อ๋อเหรอน่ารักจัง <laughs>
ให้ขอบคุณอัลเลาะห์ที่ให้เขาบอกกล่าวให้กับผู้ที่บริจาค
ให้กับผู้บริจาค
ให้กับผู้บริจาค
เมาะผู้ภาษาไทยก็
พอได้
เซ็กซี่ดี ขอบคุณค่ะ
ก็มาจากมูลนิธิศรัทธาชน เหมือนกับที่ท่านอิหมัมได้ว่า เราได้นำสิ่งของที่มีผู้บริจาค มาให้นะครับมาสู่ครอบครัวเด็กกำพร้า ซึ่งตอนนี้เมาะในฐานะเป็นโต๊ะ ได้ดูแลหลานๆ ถึง3ชีวิตเพียงแต่ว่ามีรายได้แค่40 บาทต่อวันทำดูแลนะครับไม่มีหนี้สิน นะครับอัลเลาะห์ก็ให้ความเพิ่มพูนในถึงแม้จะ40 บาทก็มีความเพิ่มพูนนะครับเป็นริสกีที่ดีที่เพิ่มพูนนะครับ บางคนมีวันหนึ่ง 4,000 ยังไม่พอใช้เลย
ใช่ถูกต้อง
นะครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับขอบคุณอัลเลาะห์ที่ให้โต๊ะและหลานได้ ไม่มีหนี้สิน นะครับทางมูลที่ก็เล็งเห็น นะครับมาให้กำลังใจ นะครับแก่กันนะครับแล้วได้มอบสิ่งของเล็กๆน้อยๆให้แก่โต๊ะกับหลานนะฮะไว้ใช้ นะครับแล้วก็เราจะมีต่อไปจะมี เนื้อกุรบัน นะครับแล้วก็จะมี ของขวัญวันอีดอย่างนี้นะฮะ จะมามอบให้ นะครับแล้วก็ถ้าเผื่อว่า มีพิจารณาถึงทุนการศึกษาได้ก็จะพิจารณาให้
เกรดว่าพวกนี้ Tinggi tinggi.
แล้วโดยเฉพาะหลานนี่เก่งภาษาอังกฤษใช่ไหมครับ ไหนพูดหน่อยได้ไหมขอบคุณ
ขอบคุณที่
ภาษาอังกฤษนิดนึง
มาแวง Thank you very much and
<laughs>
เป็นการแนะนำครอบครัวก็ได้
เป็นการแนะนำก็ได้ว่า
แนะนำครอบครัว
ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษมีคาตะวันเนาะ
อาจจะได้
Malu. Don't be shy, don't be shy เขาว่าอาย
<laughs>
<laughs>
ก็ มีอะไร
ก็ ไม่มีแล้วก็ครับ
ก็
ก็ ขอให้โชคดีก็แล้วกันนะวิอัลลอฮฺสลามะสมัยเบcukupสมัยพอแล้วเลย ada apa lah. InsyaAllah mujur-mujur tu hai we pergi naik Mekah pula sekali lagi. Nak pergi tak Mekah?
Tak ada nak pergi tapi tak ada
Tak pergi.
นะ
barang.
Tak ada barang dah.
เราไปฮัจญ์ไปแล้วด้วยเหรอ
Mak jual tanah penuh dah 3 pi mak jual, mak taruh satu je pada nama.
Bah ni rumah sendiri, hak tanah sini hak mak sendiri dah lah. Hak sendiri dah lah.
ไปฮัจญ์มาแล้วนะ โตไปฮัจญ์ไปแล้ว
ไปแล้ว
ละ
แต่ใจจะไปอีกรอบหนึ่ง
ได้ขอดุอา
แต่
Tak agak dah.
ตายก็
เป็นภาพที่ธรรมชาติจริง
ครับ ก็ภูมิใจเนาะ
ๆครับ
อัลฮัมดุลิลละห์
ถ้ามีโอกาสอินชาอัลลอฮ์จะมา ไปเยี่ยมกัน